ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆชาว YouTube แล้วก็ Facebook นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับก็เป็นอีกหนึ่งอาการนะครับเกี่ยวกับมือถือของเรานะครับวันนี้ก็ เป็นอาการนะครับมือถือค้างนะครับมือถือค้าง ค้างแล้วสัมผัสไม่ได้นะครับค้างแล้วสัมผัสไม่ได้ มีวิธีแก้ไขอย่างไรนะครับสมมุติว่ามือถือของเราค้างนะครับสัมผัสไม่ไปนะครับสัมผัสไม่ไปนะครับ แกะแบตก็ไม่ได้นะครับมือถือทุกวันนี้จะไม่สามารถแกะแบตได้แล้วนะครับ เราจะแก้ไขอย่างไรนะครับสำหรับเครื่องนี้ไม่มีปุ่มโฮมนะครับถ้าเครื่องไม่มีปุ่มโฮมนะครับให้เพื่อนๆกดนี้เลย สวิตช์ปิดเปิดกับ ลดเสียงนะครับกดค้างไว้พร้อมกันนะครับกดค้างไว้พร้อมกันเลย โอ๊บค้างไว้เลยครับค้างไว้เลยห้ามปล่อยมือนะครับค้างไว้เลย รอให้เครื่องมันดับไปนะครับปุ๊บ เครื่องดับไปแล้วขึ้นโลโก้มาให้ปล่อยมือนะครับ ปล่อยมือแบบนี้นะครับ ถ้าเครื่องของใครนะครับปล่อยมือแบบนี้ยังค้างหน้าโลโก้แบบนี้ ไม่บูตนะครับไม่บูตเข้าเมนูแสดงว่าเครื่องของเรามีปัญหานะครับอาจจะเกิดจากก่อนหน้านี้เครื่องเราหล่นนะครับเครื่องเราหล่นมาแรงนะครับหรืออาจจะ ตกน้ำหรือมีการกระแทกนะครับอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับ แต่ตอนหล่นแล้วยังใช้ได้อยู่นะครับแต่วันนี้มาเป็นค้างนะครับค้างแล้วพอเรารีเซ็ตหรือรีบูตเครื่องแล้วเครื่องก็ยังค้างหน้าโลโก้อยู่แสดงว่าเป็นที่เครื่องนะครับให้เพื่อนๆทำการนำเครื่องนะครับไปที่ร้านซ่อมให้ร้านซ่อม แฟลชเครื่องหรือลงโปรแกรมให้ใหม่นะครับถ้าลงโปรแกรมผ่านนะครับถ้าลงโปรแกรมผ่านโอเคเป็นที่ซอฟต์แวร์นะครับแต่ถ้าไม่ผ่านก็แสดงว่าเป็นที่ตัวเครื่องนะครับตัวเครื่องมีปัญหาอาจจะ CPU หรือ IC ต่างๆมันโดนกระแทกไปนะครับมันทำงานผิดปกตินั่นเองนะครับ แต่ถ้าของใครนะครับทำได้แบบนี้ก็โอเคนะครับรีบูตมา ได้นะครับแต่ถ้า เครื่องของใครมีปุ่มโฮมนะครับให้เพื่อนๆกดปุ่มโฮมค้างไว้ด้วยนะครับกดปุ่มโฮมค้างไว้นะครับกดลดเสียงและเปิดเครื่องค้างไว้เช่นเดียวกันนะครับ แต่ถ้ายังไม่ได้อีกนะครับ กดยังไงก็นิ่งสนิทนะครับให้กด3ปุ่มนี้พร้อมกันนะครับกดพร้อมกันนะครับถ้าไม่ขึ้น ให้กดพร้อมกัน กดพร้อมกันทุกปุ่มเลยแล้วเสียบสายชาร์จนะครับ ดูซิว่าจะขึ้นไหมนะครับแต่ถ้ากดพร้อมกันทุกปุ่มแล้วเสียบสายชาร์จแล้วยังไม่ขึ้นอีกต้องไปร้านนะครับต้องไปร้านหรืออาจจะมีการนะครับแกะเครื่องเพื่อ ประกบแบตใหม่นั่นเองนะครับถ้าประกบแบตใหม่แล้วยัง ใช้ไม่ได้ ก็ ต้องให้ร้าน นะครับ ตรวจสอบนะครับว่ามันเป็นที่ตรงไหนกันแน่นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับเพื่อนท่านไหนนะครับที่มือถือค้างนะครับกดไม่ไปชาร์จไม่เข้านะครับ มีปัญหาอย่างไรนะครับถ่ายเป็นคลิปวิดีโอนะครับส่ง ไปที่ Facebook Fanpage นะครับลิงก์อยู่ใต้คลิปเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนนะครับ ที่แบบ เครื่องเคย เปลี่ยนจอนะครับเครื่องเคยเปลี่ยนจอตอนก่อนเปลี่ยนจอยังใช้ได้เปลี่ยนจอละมาแล้วเครื่องทำไมบูตไม่ขึ้นนะครับมีปัญหานี้นะครับ ก็ตอบคอมเมนต์ไปหลายคอมเมนต์นะครับเครื่องบางเครื่องรุ่นบางรุ่นนะครับจะ เปลี่ยนจอแล้วไม่ตรงเวอร์ชันนะครับก็เครื่องก็ค้างได้เช่นเดียวกันนะครับการเป็นจอนะครับบางรุ่นอาจจะต้องแฟลชโปรแกรมหรือใช้โปรแกรมแก้ลงไปด้วยอีกทีหนึ่งนะครับก็จะ ทำให้เครื่องกลับมาใช้ได้นั่นเองนะครับ พอเปลี่ยนจอแล้วใช้ไม่ได้ก็ ลอง ถามช่างดูนะครับว่า เป็นที่จอหรือเปล่าลองเคลมจอไหมนะครับ แต่ส่วนมากนะครับจะเปลี่ยนจอแล้วผ่านจะไม่ค่อยค้างนะครับ แต่ก็มีส่วนน้อยนะครับมีบางรุ่นที่ยังค้างอยู่นะครับก็ได้ให้คำแนะนำไปนะครับ เพื่อนๆก็ไปที่ร้านนะ เขาก็แก้ให้นั่นเองนะครับถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยแบบไหนเกี่ยวกับเครื่องค้างนะครับเปิดไม่ติดใช้ไม่ได้นะครับชาร์จแบตไม่เข้าก็คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะครับหรืออาจจะส่งเป็นคลิปวิดีโอนะครับอาการไปที่ Facebook Fanpage ได้เช่นเดียวกันนะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ อย่าลืมกดติดตามกดหัวใจกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปต่อไปนะครับสวัสดีครับ